สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับ iPhone นะครับเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ขี้ลืมนะครับ อย่างผมที่ประจำเลย เวลาถึงบ้าน บางทีวางกุญแจไว้ที่หนึ่งไม่ได้แขวนไว้อะ พอเรารีบๆจะหากุญแจ บ้านหรือกุญแจรถเพื่อจะออกไปนี่อ้าวกุญแจหายไปไหนหาไม่เจอค้นกันทั้งบ้านเสียเวลา อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ มันจะทำงานยังไงครับ มาดูกัน ก่อนอื่นมาดูกันนะครับมันคืออะไร คืออุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Tile นะครับ ซึ่งคนที่ประดิษฐ์เนี่ยเขาไปเริ่มโปรเจกต์อยู่ใน Kickstarter นะครับ ซึ่งประมาณปีนึงนี่ก็ร่วมปีแล้วกว่าผมจะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มา ซึ่งบางทีลืมไปละ ว่าเออเขาทำกันเสร็จหรือยัง ปรากฏว่าวันนี้ได้มาละ การทำงานของมันก็ง่ายๆนะครับ คือว่าเจ้า Tile ตัวนี้จะมีห่วง นะครับ ตัวนี้ก็คล้องไว้กับไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ เพื่อนผมนี่เอาไปคล้องที่แมวเลยครับ เพราะว่าบางทีแมวหาไม่เจอแมวหายไปไหน ก็สามารถได้เอาไปพ่วงติดได้กับตัวแมวเลยครับที่กระดิ่งแทนกระดิ่งไปเลย แล้วก็ความลักษณะเส้นความ เส้นเส้นทแยงมุมนี้ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ส่วนความหนานี่ประมาณสักผมว่าประมาณสักประมาณเซนหนึ่งได้ ขนาดกำลังพอดีครับ การทำงานของมันนะครับ คือว่าเราในตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันจะมี ลำโพง แล้วก็จะมีชิปบลูทูธฝังอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเวลาเราจัดการจับคู่กับโทรศัพท์ iPhone ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ทำการเชื่อมต่อกันเนี่ย เราสามารถหานอกจากระยะทางแล้ว เราสามารถสั่งจาก iPhone ให้ได้ว่าเออสามารถส่งเสียง หรือหาระยะว่าความใกล้ไกลจากตัวเซนตัวตัวตัว Tile นะครับกับโทรศัพท์นี่ห่างแค่ไหน ทำให้เราเนี่ยครับสามารถค้นหาได้ว่าอุปกรณ์ที่เจ้า Tile ผูกอยู่เนี่ยเออมันอยู่ตรงไหน ง่ายมากเลยครับ ส่วนการใช้งานนะครับค่อนข้างง่ายทีเดียว เพียงแต่ว่าเราจัดการ จับคู่เจ้า Tile ตัวนี้นะครับ เข้ากับโทรศัพท์ของเรา ครับกดตัว E นี่ นะครับแล้วก็ไปทาบกับหน้าจอเลย ก็จะอ่า รู้จักนะผมตั้งชื่อกันอันนี้เป็นแมวผมแล้วกัน ครับ เอาละใช้งานได้แล้วเจ้า Tile ตัวนี้ คราวนี้นี่ผมพอดีผมลงทะเบียนเจ้า Tile ไว้กับกุญแจรถผมไว้ละ คราวนี้กุญแจรถผมเนี่ยอยู่นี่ละ คราวนี้ผมก็เออสมมติว่ากุญแจนี้ผม ผมต้องการจะหากุญแจผมเนี่ย ระยะกรอบสีเขียว นี่คือความใกล้ไกลนะครับของตัว ของตัวโทรศัพท์กับ กับ กับตัว Tile นะครับ คือ อันนี้ยังสังเกตไกลไม่พอเดี๋ยวผมจะเดินออกไปห่างๆระยะห่างมันจะเพิ่ม เส้นเขียวมันจะ บางเรื่อยๆเนี่ยผมเดินออกไปไกลมากขึ้นไกลมากขึ้นนะ ผมเดินใกล้เข้ามาละ เจ้า Tile ก็จะบอกว่าเออความใกล้ไกลของกุญแจของ Tile ระหว่าง Tile กับตัวโทรศัพท์นี่ไกลไกลแค่ไหน ครับ คร่าวๆนะครับ แต่ถ้าหาไม่มาถึงใกล้ละ หาไม่เจอ ผมสามารถกด ที่ไฟล์นะครับ เจ้า Tile ก็จะส่งเสียง อย่างนี้นะครับ ถ้าในอนาคตนะครับ ผู้ประดิษฐ์บอกว่าถ้ามีคนใช้ Tile กันมากๆนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าในซอยบ้านเราเนี่ยมีคนใช้ Tile กันสักประมาณร้อยคนจาก สองร้อยคนปรากฏว่ามีจักรยานหายปรากฏแล้วจักรยานตัวนั้นนะครับ ติด Tile ไว้ แล้วพอถ้าเจ้าของเขาได้กดว่า lost and found คือว่าเออมีการมีของชิ้นนี้นะสูญหายไป แล้ว Tile มันติดอยู่กับจักรยานคันนี้อยู่ทุกคนในละแวกนั้นนะครับ ก็จะ ทราบเลยว่า จะสามารถใช้แอปตัวนี้ค้นหาจักรยานได้เลยว่าอยู่ตรงไหน แต่ถ้ามันไปอยู่กับมีอยู่ไปอยู่กับอีกตึกตึกนึง เราสามารถใช้แอปนะครับค้นหาได้เลยใช้ส่งเสียงหรือว่าจะใช้ ตัว approximator คือตัวบอกระยะนะครับ ว่าเออจักรยานตรงนี้อยู่ตรงไหน ก็สามารถทำได้เช่นกัน อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ Tile ครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ